สวัสดีครับทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการต่อประกันรถ .com นะครับวันนี้เรากลับมาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ นะครับ Insure อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรามีโปรแกรมดีๆนะครับ ก็คือประกันชั้นหนึ่งนะครับ เป็นเบี้ยเบาๆทุกรุ่นเนี่ยเป็นราคาเดียวเลยนะครับ จากทางบริษัทสินมั่นคงประกันภัยนะครับ ดังนั้นหากท่านใดสนใจนะครับ มาดูในรายละเอียดกันนะครับ ผมเองนะครับทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสะดวกก็สามารถที่จะกดลิงก์นะครับ เพื่อเข้าไปดูในรายละเอียดเช่นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาดูนะครับที่เบี้ยของรถกระบะนะครับ เริ่มต้นที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับต่อปีนะครับ แล้วก็จะมีเก๋ง Eco นะครับ เป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะครับ เบี้ยที่อยู่ที่นะครับเริ่มต้น แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อปีนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอันนี้เป็นเบี้ยของประกันชั้นหนึ่งนะครับ ฉะนั้นราคาของสินมั่นคงนะครับที่นำเสนอในวันนี้นะถือว่าเป็นราคาไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรถเก๋งนะครับ Executive นะครับ ก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบเอ็ด บาทต่อปีนะครับอ่าเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ จะเห็นว่าจะเป็นตารางกรมธรรม์นะครับ ประเภทหนึ่งนะครับ คุ้มครองนาน สิบสอง เดือนนะครับ ก็คือ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวตารางบอกอายุรถนะครับ ว่าอายุรถของท่านเนี่ยรับตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สิบสอง ปีเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบี้ยของ กลุ่มรถยนต์นะครับ จะเห็นว่าเป็นกลุ่ม สาม กลุ่ม สี่ กลุ่ม ห้า นะครับ แล้วก็ สองหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้หมายถึงว่าเป็นรถเก๋งนะครับ เก๋ง Executive นะครับ ก็เป็นรถเก๋งใหญ่ละกันนะครับ เก๋งกลางนะครับ เป็นขนาดกลางนะครับ แล้วก็เก๋ง Eco นะครับ ก็เป็นเก๋งขนาดเล็กนะครับ เรียกว่ามี สาม ไซส์เลยนะครับ แล้วก็ตัว สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นตัวกระบะ สี่ ประตูนะครับ รุ่นรถนะครับ ท่านก็จะได้ดูนะครับว่าอันนี้รุ่นรถตรงกับเราที่เรามีอยู่หรือไม่นะครับ ลองดูนะครับ เพราะว่าจะต้องเป็นชื่อรุ่นรถแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เก๋ง Executive นะครับ มีตั้งแต่ Chevrolet Captiva นะครับ Cruze นะครับ Trailblazer นะครับ Honda Accord ครับ Civic ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี แล้วก็ Honda Freed แล้วก็ บี อาร์ วี ครับ ตัว Ford นะครับ จะเป็นรุ่น Escape นะครับ Focus นะครับ Everest นะครับ Isuzu Mu เซเว่น Mu X นะครับ Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ เอ็ม จี หก นะครับ แล้วก็ จี เอส นะครับ Mitsubishi ครับ G-Wagon นะครับ Space Wagon Pajero นะครับ Nissan ก็จะเป็น Nissan Teana Nissan X-Trail นะครับ Toyota นะครับ ก็จะเป็น Camry นะครับ Innova นะครับ Prius Wish นะครับ Fortuner นะครับ แล้วก็ ซี เอช อาร์ นะครับ Suzuki จะเป็นรุ่น เอ พี วี ครับ เอส เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ รถกระบะสี่ประตูจดเก๋งนะครับ อันนี้ก็จะรวมอยู่ในตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยี่ห้อนะครับอื่นๆนะครับ ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนเก๋งกลางนะครับ ก็จะเป็น Mitsubishi Lancer นะครับ Xpander นะครับ Nissan ก็จะเป็นรุ่น Pulsar Sylphy Tiida นะครับ Nissan Juke นะครับ Livina นะครับ ตัว Toyota นะครับจะเป็นรุ่น Altis Sienta Chevrolet ก็จะเป็น Optra รุ่น Spin นะครับ เอ็ม จี ก็เป็นรุ่น เอช เอส นะครับ เรามาดูเก๋งเล็กกันบ้างนะครับ Ford Fiesta นะครับ EcoSport Honda Brio City Jazz Mobilio Mitsubishi เป็น Attrage Mirage นะครับ Nissan จะเป็น March Almera Note Sunny Suzuki จะเป็น Celerio นะครับ ซี เอส นะครับ Swift Ertiga Toyota ก็จะเป็น Avanza Vios Yaris นะครับ Chevrolet ก็จะเป็น Sonic Aveo นะครับ Mazda สอง ครับ เอ็ม จี ก็จะเป็นรุ่น สาม ห้า แล้วก็ แซด เอส นะครับ ส่วนกระบะสี่ประตูนี่ก็จะเป็นหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ Toyota Mitsubishi Nissan Mazda Ford Isuzu Chevrolet แล้วก็ เอ็ม จี นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นยี่ห้อแล้วก็รุ่นรถนะครับที่รับนะครับในการรับประกันของทางสินมั่นคงประกันภัยนะครับ มาดูตามตารางนะครับ กลุ่ม สาม ก็คือรถเก๋งใหญ่นะครับ Executive นะครับ กลุ่ม สี่ ก็คือเก๋งกลางนะครับ กลุ่ม ห้า คือเก๋ง Eco นะครับ สองหนึ่งศูนย์ ก็คือกระบะสี่ประตูนะครับ เบี้ยก็เรียงไล่เรียงมาเลยนะครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นช่องตารางเบี้ยสุทธินะครับ แล้วก็จะเป็นตารางเบี้ยรวมนะครับ รวมภาษีอากร รวมอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเป็นเบี้ยสุทธินะครับ อย่างเก๋งนะครับ Executive นะครับ เก๋งใหญ่เนี่ยนะครับ อายุรถ สิบสอง ปีนะครับ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ เมื่อรวม อากรอะไรต่างๆนะครับ เบี้ยรวมก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบ บาท สิบสอง สตางค์นะครับ เวลาท่านชำระเข้ามาก็เป็น หกร้อยสิบเอ็ด บาทก็ได้ครับ นะฮะ เรามาดูความคุ้มครองกันนะครับ ความคุ้มครองตรงนี้นะครับ ก็คือมีความรับผิดชอบต่อตัวรถยนต์เนี่ยนะครับ ความเสียหายต่อชีวิตร่างกาย หรืออนามัย ความเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าความรับผิดชอบนะครับ ที่ไม่เกินทุนประกันนะครับ ท่านก็ไล่เรียงดูนะฮะ จะเห็นว่าทุนประกันเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ เรียกว่าตรงนี้นะครับ ข้อสองนะครับ ความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกนะครับ อันนี้ต่อคนก็อยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับ ต่อครั้งก็ สิบ ล้านนะครับ ความเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับ ก็ หกแสน บาทต่อครั้งนะครับ ความคุ้มครองเอกตามเอกสารแนบท้ายนะครับ อุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับ ผู้ขับขี่รวมผู้โดยสารนะครับ อันนี้ หนึ่ง คนนะครับ ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับ บวกสี่นะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อคนนะครับ ค่ารักษาพยาบาลก็ ห้าหมื่น บาทต่อคนนะครับ การประกันตัวผู้ขับขี่นะครับ ในคดีอาญานะครับ ก็ หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ ในกรณีที่เกิดเหตุนะครับ เราจะต้องไปขึ้น โรงพักนะครับ บางครั้งเนี่ยวันศุกร์วันเสาร์นะครับ เราอาจจะไม่สะดวกที่จะเอาเงินนะครับไปประกันตัวผู้ขับขี่นะครับในคดีอาญาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวกรมธรรม์เนี่ยก็จะช่วยให้ท่านนะครับ สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเรียกว่าอยู่ในสถานที่จองจำต่างๆนะครับ เงื่อนไขการรับประกันนะครับ รับทุนประกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถยนต์นะครับ รวมอุปกรณ์ต่อเติมนะครับ รับประกันรถเก๋งนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ รถกระบะสี่ประตูนะครับ รถกระบะแคปนะครับ จดชื่อบุคคลครับ ไม่ใช่รถรับจ้างหรือให้เช่านะครับ ยกเว้นนะครับ รถกระบะตอนเดียว รถกระบะที่ต่อเติมตู้เย็น รถขายกับข้าว อันนี้ไม่เข้าเงื่อนไขนี้นะครับ แล้วก็ซ่อมอู่ในเครือนะครับของทางสินมั่นคงเท่านั้นนะครับ รับประกันอายุรถตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสอง ปีนะครับ ไม่มีส่วนลดโปรโมชั่นอื่นๆแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนเป็นราคาตั้งที่ค่อนข้างถูกมากนะครับ แล้วก็ส่วนลดแรกเข้าไม่มีนะครับนะฮะ ไม่สามารถระบุชื่อได้นะครับ ไม่สามารถที่จะ ซื้อความคุ้มครองเพิ่มได้นะครับ หรือว่าขอซื้อค่าความเสียหายส่วนแรกนะครับได้นะครับ ตรวจสภาพรถทุกคันเลยนะครับ กรณีที่ขาดการต่อประกันนะครับ ต่อประกันต่ออายุประกันนะครับ อัตราเบี้ยเปลี่ยนแปลงไปตามอายุรถนะครับ คุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ สิ่งที่ติดมากับรถยนต์ตามมาตรฐานโรงงานประกอบนะครับ ก็คือออกจากศูนย์เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็รับผิดชอบอุปกรณ์เสริมตกแต่งเหล่านั้นนะครับ ประมาณ สองหมื่น บาทต่อครั้งนะครับ อัตราเบี้ยดังกล่าวนะครับ ยังไม่ได้รวมพรบนะครับ ค่าประกันนะครับที่นำเสนอเนี่ยมีส่วนลดของกล้อง ซี ซี ที วี แล้วนะครับ มีกล้องหน้ารถทุกคันจะต้องติดกล้องหน้ารถด้วยนะครับ สามารถผ่อนชำระบัตรเครดิตได้นะครับ หากเป็น เค ที ซี นะครับ ได้ถึง สิบ เดือนนะครับ หากเป็นธนาคารอื่นๆนะครับ หก เดือนเลยนะครับ ก็ได้แต่ Citibank นะครับ ธนาคารกรุงเทพ KBank First Choice กรุงศรี The One Card นะครับ จากเซ็นทรัลนะครับ ยู โอ บี เอส ซี บี และก็ธนชาตนะครับ สิทธิพิเศษนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อประกันนะครับ ในเว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็ตามที่ผมทิ้งลิงก์มาให้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะคลิกเข้ามานะครับ สำหรับผู้ที่ซื้อนะครับ ผ่านออนไลน์ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมีรถใช้ระหว่างซ่อมด้วยนะครับ หากกรณีเป็นฝ่ายถูกเนี่ยให้ถึง ห้า วันนะครับ อันนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับ จากทางไดเมทด้วยนะครับ แล้วก็หากท่านนะครับ ซ่อมที่อู่นะครับ เราก็จะมี We Can Fix นะครับ เป็นศูนย์รวมเว็บไซต์นะครับ แล้วก็รวมอู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ท่านก็ดูนะครับ แล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือท่านนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีรถสไลด์ไปลากให้นะครับ ดังนั้นหากใครสนใจนะครับ ก็สามารถกดปุ่มซื้อเลยตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ หรือจะโทรหา นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะถามในเฟซก็ได้นะครับ ก็จะมีโปรแกรมถามตอบอยู่ในเฟซนะครับ เช่นกันนะครับ ดังนั้นนะครับหากใครสนใจนะครับตัวประกันนะครับเบี้ยเบาๆนะครับ ทุกรุ่นราคาเดียวจากสินมั่นคงนะครับ เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะ ลองเข้ามาดูในรายละเอียดนะครับ แล้วก็มาทำ process ในนี้นะครับ เพื่อที่ว่าท่านจะได้อัตราเบี้ยพิเศษสูงสุดนะครับ ต่ำสุดเลยนะครับในที่นี้นะครับ วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ